สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊กกุ๊กใครเนี่ยทุกท่าน FC ครับ FC สังเกตอะไรไหมครับ FC มีคนหายไปไหน FC ครับมีคนหายไปไหนสังเกตไหมครับช่วงเช้าๆปกตินางต้องขึ้นมาไลฟ์สดเปิดเพลง ฮะนะครับ FC ครับ ไม่ใช่ว่าเดินทางไปแต่เมื่อคืนนั่นเหรอ ฮะไม่ใช่ว่าเดินทางไปแต่เมื่อคืนนั่นเหรอ ดำ FC ครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง อันนี้เรามาแค่สันนิษฐานนะไม่ฟันธงนะพี่ครับไม่ฟันธงนะแต่ผมมาตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ้ย เมื่อตั้งแต่เช้ามานางหายนะ นางหาย นางไม่ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 2ตี 3เหรอ ฮะดำหายสิครับดำหายครับ ดำไปชัยนาทหรือดำ ดำไปชัยนาทเหรอ หรือว่ายังไงอะถ้าปกติดำอยู่ดำต้องขึ้นไลฟ์หรือว่าอาจจะไม่ได้ไป หรือว่าจะไป ฮะ วันนี้วันที่ 10นี่ ให้เลื่อนได้ครั้งสุดท้ายนี่ ฮะดำ หรือว่าเลื่อน คืออย่างนี้สิครับอีเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่มันจะต้องขึ้นไลฟ์เช้าแหละ นะ ถ้าวันนี้นะครับ มันไม่ได้ไปก็แสดงว่ามันเลื่อนจับตาดูให้ดีๆนะพี่ครับ นะเราเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของมันตลอดเวลา นะครับ คือ อีเนี่ยมันชอบทำอะไรแบบมันอายมึงจะอายทำไมมึงจะไปแค่ไปชัยนาทเนี่ยแค่มึงไปแล้วสร้างข้อกล่าวหาเนี่ยมึงจะอายทำไมมึงกลัวใครเขารู้ ยี่ผายมึงโดนฟ้องโดนอะไรเวลามึงทำผิดมึงไม่คิดอ่ะเหมือนกันครับเหมือนคดีที่ไปอัยการนะครับเหมือนกัน เลยครับคล้ายๆกันเลยเรื่องคดีอัยการมึงจะอายทำไมไอ้สัตว์ฮะ ไปมอบตัวหรือว่าไปส่งตัวอัยการมึงจะต้องอายทำไมเวลามึงทำทำไมมึงไม่คิด ไอ้ดำ ฮะ ทำไมมึงทำมึงไม่คิดไอ้ดำ แต่เวลานี้มึงเสือกมาอาย ตอนทำไม่คิดตอนสารภาพเสือกอายชาติหมา FC ครับวันนี้ผมคาดนะผมคาดเดาเอาว่ามันน่าจะเดินทางแต่เมื่อคืนแล้วแหละผมคาดเดาเอานะ ผมคาดเดาว่าอาจจะเดินทางแต่เมื่อคืนแหละ ถ้าไม่เดินทางเมื่อคืนก็แสดงว่า มันเลื่อน แต่ปกติเช้ามาเนี่ยมันต้องไลฟ์สดนะเปิดเพลงอะไรของมัน แต่นี่มันไม่ได้เปิดเพลงมันเงียบไปเลยมันหายไปเลย แสดงว่าอะไรครับมันอาจจะเดินทางไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ นะ มันอาจจะเดินทางไปแต่เมื่อคืนแล้วไปชัยนาท นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับ นะมึงจะเดินทางไปไหนมึงต้องอายทำไม เข้าใจปะมึงไปกับใครไปไอ้โล้นมึงเตียงไอ้โล้นยังหรือว่าไอ้โล้นไปรอมึงแล้ว หรือว่ายังไง นะครับหรือว่าอย่างไร มึงตอบกูหน่อยดิ อีดำ เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้นะครับอีดำนะครับไม่กล้าเผชิญความจริง ชอบทำอะไรแบบลับๆล่อๆเหมือนแบบว่าเหมือนปิดบังอ่ะมึงจะต้องปิดบังทำไมอีควายมึงเดินทางไป รับทราบข้อกล่าวหามึงไปนั่นมึงก็ต้องนั่นสิ จริงว่า นะครับวันนี้ไอ้ซีครับอีนี่ไม่ทำอะไรแบบลับๆล่อๆมึงไม่เคยเปิดเผยชีวิตอีนี่ไม่เคยเปิดเผย นะครับทำอะไรผิดไม่เคยเปิดเผยนะครับนี่คือสันดานของมัน สันดานของอีดำ ผมบอกสิเลยว่านี่คือสันดานของอีดำที่แท้จริง วันนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องไปชัยนาทเพราะว่า เห็นน้าแป้งว่านะครับ ไม่เกินวันที่10นะเลื่อนได้หาอุทานไม่เกินวันที่10วันนี้ก็วันนี้วันที่10เนี่ย ใช่ป่ะวันนี้วันที่10ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้นะครับมันน่าจะเดินทางแต่เมื่อคืนนะ กลับมาจากชัยนาทต้องไปอัยการอีกนะมึงช่วงนี้งานเยอะนิดนึง นะครับช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะครับ ไปชัยนาทต่อก็ต้องไปอัยการอีกก็ฝากไว้มึงคิดพิจารณาเอา นะอีดำมึงทำชั่วอะไรไว้เยอะแยะหมด นะครับแล้วตอนนี้นะครับมีปัญหากับนกฮูกอีก นะ มีปัญหาเดี๋ยวเรื่องนกฮูกเดี๋ยวผมขยี้ให้ฟัง EP เป็น EP ต่อไปแล้วกันนะครับซึ่งผมทราบข่าวมาแล้วนะครับซึ่งผมทราบข่าวมาแล้ว สาเหตุที่มันลึกๆกว่านี้เดี๋ยววันนี้เรามาขยี้เรื่องชัยนาทก่อนนะครับท่าน เวลามึงทำชั่วมึงทำระยำตำบอลในสัตว์เสือกอาย เพราะมึงมีใครครับมึงมีกูรูอย่างอีบานเนี่ยพาพัง นะครับอีตัวจันไรตัวเนี้ยพามึงพัง นะ อยู่ที่ไหนแม่หัวหน้าตายหมดคนอย่างอีบานเพราะฉะนั้นสิครับวันนี้เรามองออกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมบอกสิเลยว่าอีดำนะครับอีดำตับเป็ดหรือในอีดำในฐานเรื่องเนี้ยมันทำอะไรแล้วรับล่อแล้ววันเนี้ยนะครับทุกคนสังเกตให้ดีๆอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าอีเนี่ยเวลาทำผิดเนี่ยแม่งไม่ค่อยจะประกล้าเชิญความจริง นะครับอย่างผมไม่ถูกฟ้องก็ถูกฟ้องก็ถูกฟ้องไปแหละจริงป่ะ แต่อีนี่ทำแบบลับๆนะ ทำแบบลับๆทำแบบล่อๆนะสิครับนะ รู้สึกว่าจะไปกับไอ้จอร์ดนะถ้าผมไม่ผิดไอ้จอร์ดแล้วก็ไอ้วอ นี่แหละครับถ้าไปจอร์ดไอ้วอ ถ้าไปไอ้วอไม่ได้มันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นภาพที่ออกมาไม่ดีก็เลยต้องเอาอีจอร์ดไปด้วยน่าเป็นอีจอร์ด นะครับน่าจะเป็นอีจอร์ดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมบอกงี้เลยว่า มึงจะปิดบังยังไงมึงปิดบังไม่หมดหรอก นะครับ มึงจะปิดบังยังไงมึงปิดบังไม่ได้หรอกกูจะบอกไว้ให้ เพราะฉะนั้นนะครับ คือ อีพวกนี้มันทำอะไรมันชอบแบบหลบๆซ่อนๆชอบเลื่อนชอบ สมมติว่าผมบอกว่ามันไปสมมตินะผมบอกว่ามันไปวันจันทร์หน้าเนี่ยมันไปอัยการวันจันทร์หน้าเนี่ยสมมตินะ สมมติผมบอกว่ามันไปวันจันทร์อัยการวันจันทร์หน้าเนี่ย อัยการจันทร์หน้า มันก็จะเลื่อนไปวันนู้นเลยวันพุธพฤหัสเลย มันสามารถดีลกับร้อยเวรได้มันเป็นแบบนี้นะอีดำพวกเหี้ยพวกเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันไม่เคยแบบ รักษาคำพูดกลัวโซเชียลกลัวโซเชียลแต่เวลามึงทำมึงไม่คิด อีสัตว์ฮะ อีพวกนี้มันมีดีลกับเจ้าที่บางนายได้ครับมันดีลได้ครับจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย จริงๆจะเถียงล่ะ หรือว่าเจ้าที่จะมาเถียงผมล่ะ ผมถามหน่อย พวกคุณดีลอะไรกันผมรู้หมดแหละพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย เข้าใจป่ะสมมติว่านัดจันทร์หน้าเดี๋ยวก็เลื่อนไปวันศุกร์วันพุธ นะใครดูสิมันจะเป็นแบบนี้อีพวกเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับมันรู้กับนายพรานมันรู้กับเจ้าที่ไปรษณีย์มันรู้กัน นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับคือวันนี้เรามาจับตาดูอีดำหาย อีดำหายไปแอบโผล่ชัยนาทนู่นอ้าวเฮ้ย นะครับแอบโผล่ชัยนาทนู่นเดี๋ยวถ้าไปถึงชัยนาทเดี๋ยวก็มีสายข่าวรายงานมา วันนี้คงจะติดตามเรื่องใหม่ต้องติดตามช่องใหม่ชาละวันนะครับเดี๋ยวช่องใหม่ชาละวันคงจะเอามาให้ลงมึงจะไปไหนมึงไม่สามารถ ค้าสายตาใหม่ชาละวันหรอกถ้าใหม่ชาละวันเขาอยากรู้เขาต้องรู้ เข้าใจปะเขาอยากรู้มึงคือเขาต้องรู้ กูเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวใหม่ชาละวันก็มาโพสต์ถ้ามึงไปอ่ะ แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร นะครับก็แสดงว่า สายข่าวไม่ค่อยแม่น นะครับว่าไม่เกินวันที่10หรือมันอาจจะเลื่อนได้อีกก็ได้ก็รอดูว่ายังไง นะครับก็อาจจะเลื่อนได้อีกก็ได้เราก็รอดู มันจะเลื่อนได้เหรอไหนๆบอกว่าเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้ว เขาบอกว่าเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้วมันจะเลื่อนได้เหรอ FC ผมถาม FC หน่อยเพราะนั้นวันนี้นะครับมึงจะเลื่อนอะไรมึงจะทำอะไรเนี่ยมึง ช่างหัวมึงเหอะ แต่มึงให้รู้ไว้ว่าพวกกูจับตาดูมึงตลอดเลยอีดำ ช้างที่อย่างยิ้มนิทานครับนิทาน